มาอีกแล้วครับทิศปากกานี่ครับเมียกุ้ง มากับทีมงานคือเรา <laughs> นี่สามคนครับ คลิปที่แล้วมันได้หลายๆก็เลยมาอีกตัวหนึ่ง เพิ่งมามาลองเบิ่ง
ทีมงานอีกสองคนยังไม่มา
โอ้ย โอเค นี่ครับ นี่เรากำลังเสียบเหยื่อกุ้ง
เขากำลังจะมา
โอเคไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจิต เที่ยงก่อน ยุบป้าบัว บ่ตอดเลย ตอดแล้วพี่น้องตอดแล้วพี่น้องตอดแล้วพี่น้อง อืมก็ตอดจังสันปะ <laughs> โอ้ยตัวบักใหญ่นะ <laughs> ตัวบักใหญ่นึงแหม หลุดพี่น้อง
ใจเย็นเนี่ยดอกกระถิ่นใจห้อนไรมึงเห็นใบหวันน่ะมันนั่งใส่กับอยู่หัน
น้องผมก็ได้สองตัวนึงแม่
วาลามันนั่งใส่กับหอดเจ้าคำยาบาเด้อเต็มถุงแยงเด้อหัน
อุ้ยตัวนี้ก็ตอดแห้งเลยพี่น้อง
ใจเย็นนั่น
พี่น้องเอ้ยได้แล้วพี่น้องอุ้ยหามึง
อุ้ยหลุด
รถตู้ รถตุ้มพี่น้องพี่ มันลากตะบักบักแห้งหนึ่งเนาะ
ไป
ว่ามันเงี่ยเหมือดบ่หาเอามาใส่เบิ่งไม่เงี่ยกันนะ
เดี๋ยวว่าให้หน่อยเมิด
ถิ่มลงมาหันละเดี๋ยวมันก็มาหรอก
เห็นบ่มันตอดอีกแล้วนะ
ห้องไผ
เอ้าที่กระตอดได้วะ
เอ้าต่อจากห้องไหน
แต่ว่ามันคือตอดจังสันมันตอดมันบ่แม่นป่าใช่ไหม
ปะเป้า
เฮ้ยได้อยู่เว้ย พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งไกลๆกันเด้อ
ไอ้อีก
ว่าแล้วมันก็ตอนที่
ปลายังปลาบ่ คือกันแล้วก็ข่อยนะ
รุดได้ล่ะ
เวอร์ก็ตอด
ต้องให้เขาเจ้าเบิ่งช็อตเด็ดจังซี่ปากกา
เอาลงปองนี่เบิ่งไปนะครับ
ลงดูลงดู
เพื่อมันได้
เบ็ดมันไกลมันสั่นหลังมันสั่นอย่างเงี้ย
อืม ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว
จะไปไกลๆคือมูบ่ได้เด้
ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว เฮ้ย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 ตัวใหญ่ได้หนิงสิ แม่นบ่วะ บ่มั่นใจเว้ย เอาคือนิ่งสั่นวะ ว่าแต่ตัว <laughs> โอ้ยผู้หนึ่งก็ว่ามันตัวใหญ่แฮงเอ้ย ตัว <laughs> มันตอดแล้วมันนิ่งไหมว่ามันตัวใหญ่ดินี่
นี่ก็ตัวใหญ่อะนี่ไงก็ยัง
ปื้อ ปื้อที่ดอกเบอร์ อันนี้ซิบ่ทันตอนปลอมมันจมแล้วพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่แล้วพี่น้องแม่ใครพร้อมนี่ยังไงบ่
อืม
สุดยอด โหดดินตับตาพี่น้องที่หาตัวหกตัวเครื่องโคโน่แล้วพี่น้อง
กัน มีเบ็ดบ่ล่ะครับ
มันเลยบ่หัวมันลากมันว่ามังหันมันเนาะ
เออนั่นล่ะพิมพ์ลงทางนั่นล่ะ
เพิ่นเอาลงอันนั้นหลาย เลยบ่หัวมันลาก
จะไปยิงตัวนั้นท่านมาแล้วบ่
เราบ่มาเลยบ่
อ๋อมันอยู่ทางไหนท่านมาบ่
นั่นเด็กคนกำลังอยู่รถมาอยู่
เอาคือวางสันอยู่รถ
โอ้ยพูดมันกำลังสิเดียว
ตอนละพี่น้องตอนละพี่น้อง ตอนละพี่น้องตัวใหญ่พอแล้วพี่น้องอุ้ยแมงเอ้ยสูตรพี่น้องเอ้ยอุ้ยตายตายตาย อุ้ยโมโหพี่ โอ้โหเป็นอีสูตรพี่น้องเมื่อ
มันคือดินแท้ อ้าว
ข้าหน่อย
ลูกปลาก็ยังบ่เปลี่ยนอยู่บ้านนี่
ข้าหน่อยกับโมโหเป็นประสูตรลากอย่างรุนแรงแล้วเมื่อกี้นี่ อู้ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้มพี่น้อง อุ้ยลาก วืดบนนึงเว้ย โอ้ยตาเดียวนะ
อืม หาพี่กัน
บ่กินบ่หยังเลยว่ะ
เอออยู่หันน่ะมันบ่กินน้ำยาใจอยู่ห้องบ่นะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปลาบ่ได้หิวโหยวันนั้นนี่
โลกมันเป็นไปบ่ได้
ตอดแล้วบ่ ตอดของเราเลยพี่น้อง
ข้างหน้าก็ตอด
ตอดก็มาทางเราเลย
ข้างหน้าก็ตอดนิดนึง
หันตอดมาหาเรา
เอ้าที่มีแต่
เมิด
หมดอ่ะ
เฮ้ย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 โอ้ยอีสูตรน้อย เอาคือเอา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 เงี้ยไว้น้ำเด้อน่ะเอาเงี้ยเลี้ยเงี้ยไว้เนี่ย ได้อยู่ด้วยนั่น
สูตรน้อย
สูตรน้อยพี่น้อง ใส่ใส่เอาไว้ก่อนกันสูตร
เอาใส่แล้ว
ใส่ใส่
นี่ไง
โอเค
ใส่แล้ว
เอาเอาลากละพี่น้องลากละพี่น้อง ลากยังขึ้นลางสันวะ เอาคือลากจังซั่น มันบ่ได้ลากนั่นมันลากแล้วได้แม่ข้อยก็ว่ามันคือลากจังซั่น <laughs> ลากแบบแปลกๆเว้ย
เดี๋ยวเนี่ย
ลากวึบวับวึบวับอยู่กับหม่องอยู่เว้ย นี่เติบอยู่ โอเซ่ ต่อยแล้วพี่น้องต่อยแล้ว
ของท่านนี่ก็ตอด นิดนึง
อย่ามาเฝ้า เอ้า
อยู่แล้วบ่ อยู่แล้วพี่น้อง <laughs> เราบ่หัวปลากินของเราเราเลิกหลาย ตัวพอดีปิงพี่น้อง
อ่ะ
ปื้อเราเห็นตุนแรงแฮงไป ต่อแล้วพี่น้องต่อแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่พอพี่น้อง อืมหวานนี่ อุ้ยเมื่อแบตสิหมดแล้วบ่พี่น้อง ต่อแล้วพี่น้องต่อแล้วพี่น้อง ไปยังวะ เนี่ยหลายหลายลงยากยากเลยพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง
เรื่องน่ะรูดออกมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีวะเราได้ตัวใหญ่ พี่น้อง ปื๊ดพี่น้องตัว
ของผู้ใดนี่
บอกแล้วว่าอย่าไป
มาแล้ว มาแล้วก็ตอดเลยพี่น้อง
แม่ อุ้ยแม่
<laughs> มันตัวใหญ่หลาย โอ้ยอย่าเอาเงี้ยงนี่มาเอาค่อยใส่ของแม่พุ่นละอันนี้เอามาเพื่อไว้ ถ้าเทได้ร้อยเป็นแม่ไข่ไปกินทักตัวสองตัว ต่อแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง <laughs> เอาก็ว่าได้
มันเวียดโค้ง
มันอยู่ในป่า ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง <laughs> มาเอาอยู่ในป่า โอ้แม่ไข่เขาเดี๋ยวบุนี่เอ้า ต้องให้ทีมงานให้ โอ้ตัวใหญ่เลิกว่าแม่โอ้เลิกอยู่ดิน่ะ ลองเชียร์หูเบิ่งได้อีหลี โอเค ไป โอ้คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอสนิทก่อน <laughs> โดนเติบแล้ว
เอาแม่แป้งมาแม่
เดี๋ยวได้เบิ่งผลงานพี่น้อง กูหลายเติบอยู่เด้ ให้พี่น้องซองเบิ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง ปื้อพี่น้องแต่แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเอาได้ค่ะเบิ่ง ปู ปากกา โอ้โห
ไก่เต้น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่เบิ่งจนจบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทกันครับบ๊ายบายครับ